สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมดดำพูดถึงที่มาข่าวงานแต่งเวียร์ล่าสุดพิธีกรฝีปากแซบอย่างมดดำคชาภาได้เล่าผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ว่าที่เรื่องงานของเวียร์หลุดออกมาได้เป็นเพราะว่าวันที่จะแต่งงานนั้นนักแสดงสาวแอร์ภัณฑิลาก็จะแต่งเหมือนกันและได้มีการไปจองสถานที่เดียวกันจึงทำให้มีคนรู้เรื่อง plan วิวาห์ของเวียร์นั่นเองโดยมดดำบอกว่าวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมวันมงคลของเวียร์ ศุกลวัฒน์แองจี้บอกว่าคุณแอร์ภัณฑิลาก็แต่งวันนั้นมดดำบอกว่านั่นแหละวันเดียวกับแอร์จริงๆด้วยโรงแรมเดียวกับแอร์ป้าแองจี้บอกว่าโรงแรมหนูจำไม่ได้มดดำบอกว่าเขาบอกโรงแรมเดียวกันเรื่องนี้มันโป๊ะเพราะว่าจัดงานที่เดียวกับแอร์ไงแองจี้บอกว่าแล้วที่โรงแรมเขาก็ต้องมีการจับจองเนอะแล้วมันคงโป๊ะตรงนั้นตกใจเป็นที่รู้กันว่าพี่เวียร์จะแต่งงานกับแฟนสาวคุณวิกกี้วันที่สิบเจ็ดนี้มีการจองมาสักพักแล้ววางแผนไว้แล้วแองจี้พูดต่อว่ามีข่าวอีกอันหนึ่งพี่เวียร์ซื้อเรือนหอแล้วอยู่แถวกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่มีความทันสมัยใหญ่มากแล้วแม่รู้เมื่อวันไหนมดดำบอกว่าก็รู้เมื่อวันก่อนก็คือรู้จากพี่ออสที่อยู่กับพี่เอว่าน้องเวียร์แต่งงานแล้วแกบอกให้ฉันอ่านฉันไม่อ่านไงเขาส่งมาตั้งแต่ตอนนู้นน้องเวียร์แต่งงานนะพี่มดท่าทางว่าวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้จะเป็นวันฤกษ์ดีจริงๆครับเพราะคนบันเทิงของเราเตรียมสละโสดตั้งสองคู่เลยเอาเป็นว่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ของเวียร์และคู่ของแอร์เลยนะครับจะรอชมภาพบรรยากาศงานแต่งงานครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ